ต้นมะเขือเทศเราครับลูกนี่มาสวนครับ ลูกมาดูเร็ว
ว้าว
ว้าว จ้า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  ว้าวเราจะเก็บกันเอาเท้าออกลูกหนูเหยียบกันไกลแม่ โอ้ดูสิ โอ้ โอ้มะเขือส้มอีกคนอีสานเรียกมะเขือเครือ
ดูดิอันนี้มันไม่สวยเลย
ไม่ นั้นเราอย่าไปเด็กมันนี่มันเป็นเด็กเราจะตัดโกหังมายก
นี่มันเป็นเด็กอยู่นะ
ครับนี่เราปลูกกันเองธรรมชาติ
พ่อเอาพ่ออยู่ไหน
พ่อเดินไปลูกเดินไปกับพ่อไป
ไหนล่ะ
ไหนล่ะ
ไหน
เอ๊ตัดได้สักช่อไหมเนี่ยมือไม่มีมือ มีมือเดียว ว้าว โอเค ว้าวโลนโลนวางกันใกล้ก่อน โอ้ โอ้ ธรรมชาติดีดีไม่ต้องซื้อ นี่มีต้นชะอมด้วยมันเล็กอยู่สวนของเรา โอ้ยโกหังเดินไปหาพ่อแล้ว